โอ้ยเกิดเสียงทุกคนหน่อยแล้ว บอกไปก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะอย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้ใจ บอกว่าอย่าน่ารักบอกว่าอย่าน่ารักอยากจะทำอะไรห้ามหมด จะหากว่ายังรักไม่ฟังที่พูดนะก็ลองมาจ้องตาสักวัน เธอหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกันอันนี้ไม่รู้นะผมไม่รับผิดชอบหรอก จำท่าไม่ได้ละสิ ก่อนนอนก็จดว่ามีนั้นจดว่าเธอให้เจอที่เก่า ก็แต่งตัวสลอมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ ตั้งนานไม่หยุดสักที ยืนรอรอรถก็ไม่มีก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้นเลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเตือนฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเตือนฉันเลย เก่งจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากกับพี่ขี้หนูปานนั้นเชียร์ โดนนิดเดียวถึงแสบถึงเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรเราได้ชิม อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แบบพี่ขี้หนู แบบพี่ขี้หนู ก็ตามไปดูอยากให้รู้ว่าร้อนยังไง แม่พี่ขี้หนู ยิ่งดูยิ่งรักฉันคงต้องตายยังไงต้องเสี่ยงขอชิมอ้าวเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเผ็ดสักทีอร่อยยังไงต้องกินให้เข็ด จากเมื่อนานเธอเคยรักใคร จนมาจากไปแค่เคยกลัวอยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป ว้าว เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เธอดู อยากลองคบแก้เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't do so ถึงจะตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye เราเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ก็อยากจะขอที่ก็ให้กอดขอที่ก็ให้กอดเธอหาน่ารักวันนี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวจังหวะรักกับฉันไม่เปลืองอะไร ไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู ขอบพระคุณฮะ ขอบคุณแดนเซอร์ของเราด้วยฮะ โอ้ โอเค ตายแล้ว ตายแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แดนเซอร์เอ้ย แดนเซอร์เอ้ยโอ้โห โอ้ตายแล้วโอ้โห ไวครับนะครับ โอเคนะครับ โอ้โหทีนี้ โอ้โหตีลังกาเลยเดี๋ยวหักค่าในหน้า 50% หลังเวทีนะฮะ อะไรนะฮะ
เก็บให้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดินเลยของคุณเถอะ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ อาจจะมีหายสักใบสองใบได้นะครับถ้าฝากไปนะฮะ ครับฝากนะครับสวัสดีครับ ฮะ ใช่ยังไงจะใครล่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงหัวเราะมากจริงๆนะฮะ เมื่อกี้นะฮะนั่งรถก็แบบพาขี่รถกอล์ฟมาเนาะจาก ตามทางมานะฮะ อะไรนะ นั่งรถกอล์ฟนั่งรถกอล์ฟ นั่งตามทางมาประชากรข้างทางก็แบบ แกนั่นลิ้นไง คือนี่นั่งอยู่บนรถไงแต่ตอบโต้ไม่ได้แต่ในใจก็อยากจะให้แบบว่าใช่ลิ้นไงจะใครล่ะ นี่ไงนะฮะลิ้นเองลิ้นคนดีคนเดิมนะฮะ อ่ะ พอละมั้ง พอละมั้งเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าอวยกัน อ่ะ ใช่ เมื่อกี้มีเสียงทักมาว่ายังไม่ได้สวัสดีชั้น2ชั้น3เลยสวัสดีนะฮะสวัสดีนะฮะ สวัสดีนะครับ ขอเสียงกรี๊ดชั้น2หน่อยเร็ว สวัสดีฮะ โอ้โห สุดยอดมากจริงขอบคุณมากครับ พกนกหวีดมาด้วย อ่ะนะครับก็วันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของเราแล้ว เสียดายเนาะ ไม่อยากหมดเวลาไวเลยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปนอนโทรศัพท์คุยกันต่อ อะไรนะฮะ ขอเบอร์เหรอ ตายแล้ว ขอเบอร์กันอย่างเงี้ย เขาก็เขินนะแต่ว่า ถ้าให้ได้ก็อยากให้แล้ว เขาอยากนอนคุยกับเลนทุกคืนเหมือนกัน <laughs> เอาพูดไปงั้นแหละ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ่านด้วยนะครับ Yo yo man what's up Yo yo man what's up ใส่ให้ดูด้วยนะพี่ฤทธิ์สรุปนี่เป็นน้าหรือเป็นพี่ฮะ จุกรูนะครับ นัจดีนะครับรูปปากรูปแลบลิ้นแล้วก็คฤหาสน์สรพิษ368นะครับครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับสตรอเบอรี่ฝากให้พี่โน่นะครับ ครับ เดี๋ยวรีบไปหาพี่โน่แล้วก็จะ อะไร ไม่เดี๋ยวนี้จะไปหาพี่โน่แล้วยื่นให้อ่ะสตรอเบอรี่ เอาทำไมซื้อผลไม้มาฝากไง ฮะซื้อผลไม้มาฝากไงสตรอเบอรี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นรักมากไม่นอกใจด้วย มีวันหนึ่งนางโทรมา จะฟังหรือเปล่า วันหนึ่งนางโทรมาแบบไปขอนแก่นไงไปขอนแก่นไปเล่นคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นเขาโทรมาบอกว่าลิศ อยู่ไหนวะอะไรเงี้ยเซ็นเซอร์คำว่ามึงออกนะไม่พูดมึงนะ ลิศอยู่ไหนวะอ๋อพี่ลิศวันนั้นลิศเข้าเวรไงบอกว่าอ๋อเข้าเวรอยู่ เข้าเวรอยู่เหรอบอกมาหาหน่อยมาหาหน่อย ก็บอกว่าเข้าเวรอยู่ถ้าพี่อยากมาก็มาโรงพยาบาลดี พี่แกบอกอ๋อถ้างั้นไม่เป็นไรพรุ่งนี้ว่างเปล่าอ๋อพรุ่งนี้ลาถึงเที่ยง ได้พรุ่งนี้เที่ยงเจอกันเดี๋ยวกูไปรับ โอ้โห วันนั้นแค่นั้นแหละนะครับวันต่อมานี่ก็โอเค รอนะฮะไม่กินข้าวเที่ยงรอนะฮะรอคนมารับ เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว บ่ายโมงแล้ว บ่ายสองแล้ว ก็ยังไม่มานะฮะ ไส้นี่ปิดเป็นไม้เตะคูเลยนะฮะ ยังไม่มาอีกนะฮะสุดท้ายก็คลาดแคล้วกันไปนะฮะอดเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ จะเสียดายทำไมเธอไม่ได้ไปด้วย <laughs> ฮะ อะไร ฮะ ขอการนอนอาบแดดอยู่สุพรรณ พอนะครับพอ หมดแล้วเรื่องเล่าหมดแล้วหมดแค่นี้เนาะนี่ลิศเองนะฮะ มาดูลิศร้องเพลงก็พูดถึงลิศบ้างก็ได้ไม่ว่ากันเนาะ อ้อมหาคือตลอดเลยอ่ะมึงเต็งอ่ะ อ่ะนะครับก็ มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้นะฮะเป็นเพลงสุดท้ายแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีเห็นบอกว่าจะมีเป็นกิจกรรมต่อหลังจากเพลงสุดท้ายด้วยนะฮะก็อย่าเพิ่งไปไหนกันเนาะเป็นว่ามา bye bye กัน ยังไม่ bye bye แต่ว่าร้องเพลงสุดท้ายเฉยนะฮะมาร้องเพลงสุดท้ายกันกับเพลงนี้ฮะรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ